แมมเข็มเงินเป็นอีกหนึ่งแมมนะคะที่มีลักษณะขนหนามที่สวยนะคะ จะมีวิธีการเลี้ยงดูยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาชมกันเลยค่ะ ลักษณะเฉพาะของเขานะคะ จะมีหนามแหลมๆแข็งๆเหมือนกับเข็มนะคะ แล้วก็มีลำต้นสีเขียว เราจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ลำต้นของเขาข้างในเป็นสีเขียว แต่ว่าอันนี้หนามก็เยอะนะคะ มองไม่เห็นลำต้นนั่นเองโดยธรรมชาตินะคะ เขาสามารถแตกกอได้เองแบบนี้เลยนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องปาดทำฟอร์มกอนะคะ สิ่งสำคัญที่จะเลี้ยงให้เขาได้สวยงาม แล้วก็แตกกอให้เราได้ชื่นชมเยอะๆแบบนี้ก็คือ จะต้องให้เขาได้รับแสงแดดยาวๆนะคะ หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน ควรที่จะพรางแสงด้วยสแลนแบบนี้นะคะ ไม่ควรที่จะตั้งวางให้ได้รับแดดตรงๆค่ะ เพราะจะทำให้ลำต้นไม่สวยนั่นเองนะคะ การให้น้ำนะคะ ควรที่จะให้น้ำเมื่อดินแห้ง เราจะรู้ได้ไงว่าดินแห้งก็ทดสอบดินก่อนค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มต้นหัดเลี้ยงนะคะ ถ้าดินปลูกแห้งๆแบบนี้นะคะ เราก็สามารถรดน้ำได้เลย แต่ว่าต้นนี้วันนี้นะคะ นกจะยังไม่รดน้ำ เพราะว่าเห็นไหมคะว่ากอของเขาเนี่ยเบียดกระถางแล้ว นกก็จะมาขยับไซส์กระถาง แล้วก็จะเปลี่ยนดินด้วยนะคะ ก่อนที่จะทำการเปลี่ยนดินก็ควรที่จะหาถุงมือ เพราะว่าอย่างที่บอกไปน้ำของเขาแหลมนะคะ ขึ้นชื่อว่าเหมือนเข็มนะคะ เข็มเงินนั่นเองนะคะ การเปลี่ยนกระถางก็ควรที่จะงดน้ำก่อนนะคะ ให้ดินแห้งก่อน ถ้าเราเอาออกมายากนะคะ ก็ใช้ไม้กระทุ้งที่รูก้นกระถางให้ต้นหลุดออกมาแบบนี้นะคะ บางครั้งเนี่ยดินเขาอาจจะเกาะกันเป็นก้อนนะคะ ก็อาจจะกระเทาะออกมายากนิดหนึ่งนะคะ สำหรับต้นนี้เนี่ยฟอร์มสวยมากเลยนะคะ เราขยับไซส์กระถางเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะได้แตกกอได้เพิ่มขึ้นอีกค่ะ ดินแห้งมากๆเลยนะคะ ถือว่าดีนะคะ การเปลี่ยนกระถางตอนที่ดินแห้งเนี่ยสมควรที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าดินเปียกๆอยู่อาจจะทำให้รากของเขาเนี่ยขาด แล้วก็เกิดการติดเชื้อรากเน่าได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ลดอัตราเสี่ยงตรงนั้นนะคะ เปลี่ยนตอนช่วงที่ดินแห้งๆค่ะ วันนี้นะคะเราจะไม่ได้ตัดแต่งราก เพราะว่าเช็คดูแล้วรากก็ยังดีอยู่ยังแข็งแรงอยู่ไม่มีแมลงนะคะ รากไม่ฝ่อไปก็เดี๋ยวเราก็สามารถลงปลูกได้เลยนะคะ วิธีนี้ก็จะทำให้เราเปลี่ยนกระถางแบบรวดเร็วนะคะ ถ้าตัดแต่งรากเนี่ยก็ต้องมาทำขั้นตอนอีกหลายขั้นตอน แล้วก็จะต้องพักให้รอยรากที่เราตัดเนี่ยแห้งอีกนะคะ นี่เราจะปลูกอย่างรวดเร็ว กระถางนะคะก็จะขยับไซส์ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ควรจะเป็นกระถางที่มีรูระบายน้ำนะคะ อันนี้นกจะใช้หินภูเขาไฟ รองก้นกระถางค่ะเพื่อนๆ นกก็แนะนำนะคะ ให้เป็นหินภูเขาไฟหรือว่าถ่านดำทุบนะคะ เพราะว่าจะไม่อุ้มความชื้นไว้ที่ก้นกระถางไว้นาน เพราะว่าต้นนี้เนี่ยต้นค่อนข้างใหญ่นะคะ เราก็ไม่อยากให้มีความชื้นอยู่นานนะคะ ดินก็ควรที่จะเป็นดินปลูกแคคตัส หรือถ้าใครอยากจะเพิ่มหินภูเขาไฟเพื่อเพิ่มความโปร่งให้กับดิน เพราะว่าอันนี้เป็นสายพันธุ์แมม แล้วก็ลำต้นใหญ่นะคะ ก็เพิ่มได้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเป็นดินที่เราซื้อมาจากร้านทั่วไปนะคะ ดินปลูกแคคตัสนะคะ เราก็มาเพิ่มหินภูเขาไฟเข้าไปอีก หนึ่งต่อสี่ ส่วนนะคะ เฉพาะสายพันธุ์ที่ไวต่อความชื้นอย่างเช่นสายพันธุ์แมมหลายๆสายพันธุ์นะคะ จากนั้นเราก็ใส่ดินเข้าไปเลยค่ะ อันนี้นกเพิ่มหินภูเขาไฟไปแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าดินเนี่ยจะโปร่งมากกว่าปกติสูตรมาตรฐานค่ะ จริงๆแล้วก็ไม่ต้องเพิ่มก็ได้ แต่ว่าเราก็ต้องควบคุมการให้น้ำให้ดีๆนะคะ นี่ก็ปัดออกนิดนึงค่ะ เพราะว่าช่วงที่แกะกระถางออกมาดินก็เลอะนะคะ การจะตัดแต่งรากก็ให้ดูเป็นกรณีเป็นเคสๆไปนะคะ ถ้ารากมีแมลงรากเหี่ยวนะคะ ก็สามารถตัดแต่งรากได้ วางลงไปแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ดินเข้าไปนะคะ ตรงให้ให้กบส่วนที่เป็นรากนะคะเพื่อนๆ อันนี้เขายังมีดินเก่าเหลืออยู่ก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะคะ ปกติถ้าเราตัดแต่งรากเนี่ยเราก็สามารถจิ้มลงไปได้เลยนะคะ ขยับให้อยู่ตรงกลางเพื่อความสวยงาม เคาะให้ดินเข้าที่นิดหน่อยนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเยอะนะคะ ไม่ต้องกดลงไปเยอะ จากนี้เราก็ใส่ปุ๋ยละลายช้าหรือปุ๋ยออสโมโคสนะคะ ใส่สัก สิบถึงสิบห้า เม็ดพอนะคะ เพราะว่าต้นนี้เป็นต้นที่โตนกก็เลยเพิ่มปริมาณขึ้นมาอีก ห้า เม็ดนะคะ ก็ดูตามไซส์ขนาดของต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ จากนั้นก็ใส่สตาร์เกิลจีกันเพลี้ยแป้งกันแมลง อันนี้ถ้าใครไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่ดินกลบลงไปนะคะเพื่อนๆ ดินปลูกนะคะ เพื่อที่ปุ๋ยกับสตาร์เกิลจีเขาจะทำงานภายใต้ดินปลูกนะคะ ก็จะได้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่อีกทีอีก สี่ เดือนนะคะ ก็เราไม่ต้องเปลี่ยนดินก็ได้ถึงช่วงนั้นนะคะ ก็แค่โกยๆหน้าดินออกแล้วก็ใส่ลงไปค่ะ ปริมาณก็เทียบเท่าเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ สิบถึงสิบห้า เม็ดนะคะ ดูให้ลำต้นอยู่ตรงกลาง แล้วก็ให้รากของเขาจมลงไปในดินนะคะ จากนั้นก็ใส่หินโรยหน้ากระถาง จะเป็นหินธรรมดาก็ได้ หรือว่าจะเป็นดินอะคาดามะแบบนกก็ได้นะคะ อันนี้นกตั้งใจว่าจะให้เป็นต้นที่เป็นไม้สะสม แล้วก็เลือกดินที่ เอ่อ เลือกหินที่ดูแล้วสวยงามนิดนึงค่ะ นี่นะคะ เพื่อที่จะพยุงลำต้นแล้วก็กันเวลาที่ เอ่อ เรารดน้ำแล้วดินปลูกเนี่ยไม่กระเด็นออกมา และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ดินอะคาดามะนะคะ จะทำให้เรารู้เวลาที่เรารดน้ำแล้วหรือเรายังไม่รดน้ำนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรารดน้ำดินก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีเข้มนั่นเองค่ะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามก่อนที่เราจะรดน้ำก็ต้องทดสอบดินก่อนนะคะ ควรที่จะรดเมื่อดินแห้งเท่านั้นนะคะ สวยงามแล้วนะคะ หลังจากที่เราเปลี่ยนดินเสร็จแล้วก็สามารถรดน้ำได้เลย เพราะว่าเรารดน้ำแล้วนะคะ ก็คือเว้นน้ำไว้แล้วก่อนหน้านี้ แต่ว่าไม่ควรที่จะลดให้ชุ่มจนเกินไปนะคะ ควรที่จะรดแค่ดินหน้ากระถางเปียกพอค่ะ ช่วงนี้นะคะ สักประมาณ สองถึงสาม เดือนเราจะรดน้ำแบบนี้ไปก่อน ก็คือรดแค่หน้าดินเปียกเท่านั้นนะคะ จะยังไม่รดให้ชุ่มลงไปข้างล่างนะคะ รอให้รากของเขาแข็งแรงก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราควรที่จะรดน้ำปริมาณไหนนะคะ แค่ไหนนะคะ รดแค่ผ่านๆหน้าดินพอค่ะเพื่อนๆแบบนี้นะคะ ไม่ควรที่จะรดเยอะนะคะ เพราะว่ารากของเขายังไม่แข็งแรงนั่นเอง เพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะ นกขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Wichulada's Garden เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือจะเข้าไปทักทาย พูดคุยกับนก ได้ที่ Facebook Wichulada's Garden ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ